เออเห็ดเอ่อวัวทิกเริกสวามนะคะ วัวทิกเริกสวามจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนที่เขาอ่อนๆอย่างเงี้ยกินได้นะคะ อ่ากินได้นะคะ แต่ถ้าเขาแก่เป็นสีเทา มันจะมี แล้วเวลาแตะแปะมันจะมีฝุ่นๆขึ้นมาน่ะ ไม่แนะนำให้กินนะคะ ทุกคนนี่จะถ่ายให้ดูเห็ดน้ำหมากเต็มเลยค่ะ อุ้ยเนาะใครกินเห็ดน้ำหมากเนาะนี่เนาะ เต็มเลยค่ะดู นี่ค่ะ อุ้ยอลังการใหญ่มากเลย แต่เห็ดปีกนกมันได้แค่ดาวเดียวนะคะ และอันนี้มันกระบานแหละ อยากให้ทุกคนดูนะคะ นี่สวยงาม เต็มเลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในป่านะคะ เราพาทุกคนมาเข้าป่าอีกแล้ว วันนี้มาป่าข้างบ้านนะคะ พอดีว่าจะปั่นจักรยานไปป่าไกลๆที่เราได้เห็ดดำเนาะ ว่าจะกลับไปดูเห็ดดำว่ามัน อ่าพอจะเก็บได้หรือยังนะที่เราเอาไว้นะคะ แต่ว่าเขาติดป้ายล่าสัตว์นะคะ ยังปั่นไปไม่ถึงดอกเขาติดป้ายล่าสัตว์ไว้เนิ่นๆตั้งแต่ทางทางจะเข้าไปเลยนะคะ ก็เลยถอยจักรยานกลับมาหาป่าข้างบ้านแถวบ้านแทนค่ะ คอยดูว่าวันนี้เราจะมาได้เห็ดอะไรกันบ้างนะคะ ก็ต้องคอยมาลุ้นกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอเห็ดปีกนกนะคะ ทุกคนนี่ บานมันเริ่มเลย ใหญ่ใหญ่อุ้ยอลังการใหญ่มากเลย แต่เห็ดปีกนกมันได้แค่ดาวเดียวนะคะ และอันนี้มันกระบานแหละ อยากให้ทุกคนดูนะคะ นี่สวยงาม เต็มเลย อันนี้เก็บได้นะคะ ดอกอ่อนๆนะแต่ว่าวันนี้จะไม่เก็บเห็ดปีกนกเนาะ นี่ค่ะ เก็บได้นะใบเขายังอ่อนๆสวยๆเลยนี่อันเนี้ยเก็บได้ค่ะ แต่วันนี้เรา เราไม่ได้ต้องการเห็ดปีกนกเนาะเราจะไปหาเห็ดมันปูค่ะ ทุกคนกับเห็ดดำเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้มาเจอเห็ดดำกลุ่มแรกนะคะ ทุกคนดูออกไหมนี่ ถ้ามาสังเกตดีๆนี่สีปนกับใบไม้ไปหมดเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ เราจะเก็บแต่ ดอกใหญ่ๆเนาะ ดอกน้อยๆเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อน ให้เขาโตแล้วค่อยมาเก็บ คอยดูวันนี้มา ป่าไกลบ้านจิมานสักแค่ไหนนะคะ สีใบไม้กับสีเห็ดสีเดียวกันเลยจ้าดู เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนเรามาเจออีกจ้า เนี่ยชอบเก็บเห็ดประมาณเนี่ยดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยสวยเก็บง่ายด้วย เก็บง่ายด้วยค่ะ นี่กลุ่มนี้ด้วยจ้า อันนี้เป็นพุ่มๆเลยค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ สวีเดนนะ แต่ว่าเราปั่นจักรยานมาเราร้อนมากเลยเหงื่อแตกซกเลย ปั่นจักรยานร้อนค่ะ ไปทุกคนเรามาเจอเห็ดดอกกะหล่ำ เสียดายเลยมาเจอตอนมันแก่หมดเลยจ้าทุกคนจ๋า ดูสิ ป่าเนี่ยเรามาประจำทุกปีนะ แต่เราไม่เคยรู้ว่ามันมีเห็ดกะหล่ำเกิดตรงนี้นะคะ ไม่เคยได้เก็บเห็ดกะหล่ำตรงนี้เลยอะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาเจอ ดูค่ะ มันแก่ละเด้อจนดูค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นเชื้อเนาะ ให้ลมมันพัดสปอร์ไปทั่วเผื่อมันจะได้เกิดเยอะๆกว่านี้ปีหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเก็บเห็ดดำต่อ มาเจออีกกลุ่มหนึ่งค่ะป่านี่เห็ดดำมันกำลังขึ้นนะคะ ทุกคนมันยังไม่ใหญ่มาก แต่ว่าก็เป็นไส้ที่เราสามารถเก็บได้อยู่เนาะส่วนอันไหนน้อยๆเราก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บทีหลังนะคะ แต่มันกำลังขึ้นอยู่ค่ะ ป่าเนี่ย ป่าแถวบ้านน่ะ มาเจอมันปูสองดอกค่ะ อยู่แถวบ้านก็จะเหมือนไม่ค่อยมีเห็ดให้เก็บนะคะ ทุกคนเพราะว่า อ่ามันอยู่ติดบ้านคนเนาะแถวนี้เขาก็ เก็บเห็ดเหมือนกันนะคะ แล้วก็คอยดูนะว่าเราจะได้เห็ดกันแค่ไหนนะคะวันนี้ เราเดินมาเจอเห็ดมันปูอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ อันนี้ <laughs> หมูป่ามันมาขุดคุยไว้นะคะเนี่ย อันนั้นเอาไม่เอาดอกเนาะ แหว่งหมดเลย สีเห็ดกับสีใบไม้เหมือนกันมากเลยจ้า เกือบเดินผ่านแล้วเมื่อกี้นี้ จะได้เจอพุ่มใหญ่ๆไหมดอกเนาะวันนี้ค่ะทุกคน ได้เจอทีละดอกสองดอกเด้อป่าใกล้บ้าน ค่ะเรามาเจอเห็ดเอ่อวัวทิกเริกสวามนะคะ วัวทิกเริกสวามจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนที่เขาอ่อนๆอย่างเงี้ยกินได้นะคะ อ่ากินได้นะคะ แต่ถ้าเขาแก่เป็นสีเทา มันจะมี แล้วเวลาแตะแปะมันจะมีฝุ่นๆขึ้นมาน่ะ ไม่แนะนำให้กินนะคะ นี่ตั้งหลายดอกเลยหนึ่งสองนะคะ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ วัวที่เกลือกสวามแล้วก็นี่ดอกใหญ่หน่อยเนาะ บางคนเขาก็เก็บไปกินนะคะ แต่ส่วนตัวไม่กินนะคะ อยากถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูเนาะ มาเจออีกนิดหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้ได้เห็ดน้อยเด้อทุกคน
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเห็ดน้ำหมากนะคะ เห็ดน้ำหมากขาแดงชมพูห้าดาวจ้ะ ภาษาสวีเดนเรียกว่าซิลเครียมล่ะ
ทุกคนนี่จะถ่ายให้ดูเห็ดน้ำหมากเต็มเลยค่ะ อุ้ยเนาะใครกินเห็ดน้ำหมากเนาะนี่เนาะ เต็มเลยค่ะดู ส่วนตัวเรา เราไม่กินเนาะ แต่ดูว่านี่สะออนเนาะ ดูค่ะนี่ เต็มเลยนะคะ ดอกอ่อนๆ ตุมๆ เยอะแยะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าขาสีชมพูนี่กินได้เด้อนี่ แต่ว่าเราก็ไม่กิน เห็ดน้ำหมากมันมีคู่แฝดเยอะ ถึงแม้ว่าคู่แฝดมันพิษมันจะไม่ร้ายแรงถึงทำให้เราเสียชีวิตก็ตาม พิษร้ายแรงก็คือทำให้ท้องเสีย อ้วกอาเจียนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับตายนะ เห็ดน้ำหมากเป็นเห็ดที่เราศึกษามานะคะ อ่า มันจะเป็นเห็ดชนิดเดียวที่เราสามารถ ที่เราสามารถจะ จะเด็ดมันแล้วก็มาชิมมันได้นะคะ ถ้า อันไหนรสชาติหวานก็คือกินได้ อันไหนรสชาติเผ็ดออกเผ็ดที่ปลายลิ้นเขาไม่นิยมกินนะคะ นี่ ที่เราอ่านศึกษามาเนาะ เห็ดน้ำหมากเนาะค่ะ นู่นค่ะ ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ ดีเต็มทางมีแต่เห็ดน้ำหมาก ถ้าใครกินเห็ดน้ำหมากก็คงจะดีใจที่เขาเจอแบบนี้เนาะ
นี่จะเป็นเห็ดน้ำหมากแบบมีพิษนะคะ หยิบเครียมล่ะ เห็ดน้ำหมากแบบมีพิษจะหมวกสีแดงสด แป๊ดแป๊ดสีสด ขายาว สีขาวล้วนเลยนะคะ ใต้กลีบสีขาว เนื้อสีขาวนะคะ เห็ดตัวนี้มีพิษอ่อนนะคะ ไม่ร้ายแรง ไม่ถึงกับกินแล้วตายนะคะ แค่จะมีอาการท้องเสียหรืออ้วกอาเจียนเท่านั้นเองจ้า แต่มือใหม่เก็บเห็ดก็ควรศึกษาให้ดีก่อนจะเก็บเห็ดตระกูลเห็ดน้ำหมากนะคะ ทุกคนเรามาเจอเห็ดดำกลุ่มใหญ่ค่ะทุกคน นี่แต่มันยังไม่ใหญ่นะคะ แต่แต่มีตรงนี้ค่ะทุกคนนี่ไง ดูค่ะนี่ กำลังขึ้นกันเป็น แถวเป็นพุ่มเลยนะคะนั่น นู่นค่ะ คิดว่าเราจะไม่ได้เห็ดกันแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยจ้ะ เริ่มเก็บไปทีละดอกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยไปตัดขากันทีเดียวเลยเนาะ ตอนนี้เรากำลัง ตอนนี้เรากำลังมุดใต้กิ่งไม้อยู่นะคะ โอ้ยไม้ทิ่มหัว เจออีกแล้วจ้า ที่แรกเราว่าเราเงียบๆเดี๋ยวเราเหมือนเราเราจะไม่ได้เฮ็ดเนาะ เรามาหมานตอนขา เดินจะกลับบ้านค่ะทุกคนเดินมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้เรายังไม่เคยเดินมานะคะ ก็ได้อยู่เฮ็ด ได้อยู่นะคะนี่ เดี๋ยวไปเดินต่ออีกจักหน่อยค่ะทุกคนดูว่าจะได้อีกไหมนะ ดูดูป่านะคะทุกคนใบไม้ร่วงมาเต็มเลย อันไหนเห็ดมันปู อันไหนเห็ดใบไม้ อันไหนเห็ดใบไม้อันไหนเห็ดมันปูอันไหนใบไม้คะนี่ ฮึ มองไม่ออก <laughs> ตาดีๆ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ วันนี้เราก็ได้เห็ด พอหอมปากหอมคอนะคะ พอกินพอแกงอยู่นะคะ อ่า เพราะว่ามันเป็น ป่าใกล้บ้านเนาะ แล้วเขาก็เก็บเห็ดกัน คนแถวนี้เขาเก็บเห็ดกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะ วิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ